ในทิเบตบางรูป เช่น ในสายของพระมิลาเรปะ หรือโยคีวัชรยานที่ฝึกตูโมในทั่งหิมะ มีการบันทึกว่า เมื่อฝึกสำเร็จแล้ว สามารถนั่งสมาธิโดยไม่มีเครื่องนุ่งห่ม และหิมะรอบตัวจะละลายเป็นวงกลม และในพิธีปฏิบัติบางช่วง จะใช้ผ้าขาวชุบน้ำเย็น วางบนไหล่ และให้โยคีทำให้แห้ง ด้วยพลังตูโม ดังนั้น ภาพโยคีที่นั่งสมาธิในหิมะ และมีไอน้ำลอยขึ้นจากร่างกาย คือหนึ่งในภาพแทนที่ทรงพลัง ผู้ปฏิบัติตามแนวทางของพระนาโรปะ โดยเฉพาะในสายกาจู และตูโมยังเป็นขั้นตอนแรกของ 6 โยคะของนาโรปะ ที่จะนำไปสู่การเข้าถึงแสงสว่างใสและจิตดั้งเดิม ที่สุดในความเงียบสงัด ไม่มีตำรา ไม่มีคำอธิบาย พระนาโรปะตื่นรู้ถึงธรรมชาติเดิมของจิต บริสุทธิ์ ว่าง และแจ่มใส พระนาโรปะถ่ายทอดคำสอนให้พระมาโรปะ หนึ่งในศิษย์เอก ผู้จะนำธรรมเข้าสู่ทิเบต กลายเป็นรากฐานของนิกายกาจู และหกโยคะของนาโรปะอันลึกซึ้ง